สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่เดอะสตรีทรัชดานะครับวันนี้ก็จะมีตลาดนัดนะครับเป็น งานจัดงานขายของขายสินค้าต่างๆบริเวณหน้าห้างเดอะสตรีทนะครับก็จะมีจนถึงวันที่ 30 กันยายน 2564 นี้เริ่มตั้งแต่เวลา 4 โมงเย็นถึงประมาณ 2 ทุ่มนะครับเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเดินดูบรรยากาศกันว่าภายในบริเวณงานเป็นอย่างไรบ้างตอนนี้ก็อาจจะมีฝนแบบว่ามาเล็กๆนะครับแต่ว่าตอนนี้บางร้านก็อาจจะเริ่มทยอย เหมือนวางสินค้าแล้วนะครับแล้วก็อาจจะมีเก็บสินค้าหลบฝนเล็กน้อยนะครับอันนี้ก็จะเป็นร้าน ขนมนะครับเนี่ยมีเป็นแบบยำยำช้างน้อยมีปีโป้มีของกินต่างๆเป็นแบบขนมโบราณโบราณนะครับ ฝั่งด้านนี้ อันนี้ก็จะมีเป็นแบบต้นไม้นะครับ มี ต้นไม้ มีหมาล่าอะไรแบบนี้ครับมีหมาล่าไม้ละ10 บาทเท่านั้นเองนะครับ หมาล่านะครับเนี่ยเป็นแบบว่ารถตู้สีแดงน่ารักน่ารักฝั่งด้านนี้นะครับอันนี้เป็น2ร้านที่อยู่บริเวณด้านหน้านะครับเนี่ยด้านนู้นก็จะมีเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวเราอาจจะ รอดูอีกทีหนึ่งนะครับแต่ละร้านเขาก็จะเริ่มทยอยเปิดนะครับบางร้านเขาก็จะเก็บของเพื่อดูฝนก่อนนะครับด้านนี้ก็จะมีร้านน้ำนะครับอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายในบริเวณด้านงานนะครับอันนี้เขาจะมีแบบโต๊ะมีเก้าอี้ต่างๆไว้ให้รับประทานอาหารนะครับเดี๋ยวเราไปเดินดูโซนที่เป็นอาหารกันก่อนนะทุกคนฝั่งด้านนี้ก็จะมีนี่เป็นไก่ทอดนะครับ เขาก็จะมีแบบว่าจำหน่ายแบบเยอะแยะเลยนะ มีเป็นไก่ทอดด้านนี้ก็จะเป็นปลาหมึกย่างนะครับและที่ผ่านมาปลาหมึกย่าง ไม้ละ20 บาท โอ้น่ากินมากเลย ด้านนี้ปลาหมึกย่างนะครับ20 25แล้วแต่ด้านนี้ก็ ขนมมี ชาบูเสียบไม้นะครับ ชาบูเสียบไม้ไม้ละ10 บาทนะครับอันนี้ก็จะเป็นยำนะครับ ร้านยำ ฝั่งด้านโซนนี้จะเป็นโซนของกินนะครับก็สามารถที่จะนั่งรถไฟฟ้าใต้ดิน มาลงที่ศูนย์วัฒนธรรมออกประตู4ได้นะครับก็จะมี เดินตรงมาเรื่อยๆนะก็จะผ่าน big c นะครับ big c ratchada แล้วก็จะมาถึงที่เดอะสตรีทนะครับ นี่เลยก็จะมีร้านน้ำปั่นนะครับ ต่างๆร้านน้ำ อ๋อด้านนี้เป็นน้ำมะม่วงปั่นน้ำ มีเป็นน้ำมะม่วงปั่นมีเป็น มันญี่ปุ่นนะครับมาม่าซอสผัดนะครับโรตีสายไหมนะทุกคนชุดเล็ก40 บาท3ชุด100 บาทนะครับโรตีสายไหมสามารถที่จะมาซื้อไปรับประทานที่บ้านได้อันนี้จีบปั้นสดขนมจีบไข่เค็มมีกุ้งมีอะไรแบบนี้นะครับ ไปเดี๋ยวเราลองไปดูฝั่งด้านนี้กัน อันนี้คือเป็นร้านที่เราผ่านมาอ๋อนี่ก็จะมีแบบวาฟเฟิลไส้แตกนะครับ1ชิ้น30 บาทครับมีน้ำส้มด้านนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราพาเดินดูฝั่งด้านนี้ก็จะมีเป็นร้านกะเพรานะครับกะเพรา25 บาท อันนี้ก็เป็นแซลมอนย่างนะครับ แซลมอนย่าง โอ้น่ากินมากแซลมอนย่างแล้วก็จะมีลูกชิ้นนะครับลูกชิ้นอร่อยเลิศเยาวราชนะครับ เนี่ยเขากำลังทอดลูกชิ้นกันแบบนี้นมหมีปั่นก็มีนะครับทุกคน หวานมันหวานหอมมันอร่อย ข้าวโพดอบเนย ข้าวโพดคลุกเนยใช่ข้าวโพดคลุกเนยนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นว่าลูกชิ้นเหมือนกันครับ ลูกชิ้นปลานะครับลูกชิ้นปลาจ้อปูอะไรแบบนี้นะครับ ไปทุกคนเดี๋ยวพาเดินดูฝั่งที่เป็นโซนขายเสื้อผ้านะครับเนี่ยก็จะมีเป็นเสื้อเยอะแยะเลย เขาก็จะมีทั้งเป็นแบบเสื้อมือหนึ่งมือสองนะครับเนี่ยแบบเยอะแยะเลย สามารถที่จะมาเลือกซื้อ หลากหลายเลยนะครับ ด้านในก็มีอันนี้ก็จะเป็นของผู้หญิงนะครับด้านหน้าก็เป็นของผู้ชายด้วย ด้านนี้ก็จะเป็นชุดชั้นในนะครับมีทั้งของผู้หญิงผู้ชายนะครับตัวละ69ตัวละ19อันนี้เป็นเสื้อเนี่ยเสื้อของผู้หญิงนะครับก็จะตัวละ100 บาท150 บาทอยู่ฝั่งด้านนี้เต็มเลยนะครับ ด้านนี้เนี่ยตัวละ89 บาทเท่านั้นเองทุกคน นู่นด้านในเขาก็มีนะครับก็คือตอนนี้เขาก็อาจจะมีขายด้านในบ้างแล้วก็เหมือนเก็บ หลบฝนอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะรออีกสักครู่หนึ่งตลาดก็จะเริ่ม ตั้งเต็มเลยครับดูนี่ ฝั่งด้านนี้ก็มีร้านเสื้อผ้าผู้หญิงนะครับ เยอะแยะเลย นี่กางเกงยีน200 บาทก็มี อ๋อ อันนี้คือเป็นฝั่งโซนเสื้อผ้านะครับเครื่องแต่งกายเขาจะแบ่งเป็น2ฝั่งนะครับก็คือมีโซนเครื่องแต่งกายแล้วก็ด้านหน้าของเราด้านนู้นนะครับด้านนู้นจะเป็น โซนอาหารนะครับ มีกระเป๋ามีอะไรแบบนี้ด้วยเสื้อตัวละ89 บาทนะครับ นี่อันนี้ก็มีแว่นตาด้วย อันนี้ก็จะเป็นแบบเสื้อยืดนะครับร้านเสื้อยืด มีหลายสีนะมีสีดำสี ขาวแบบนี้ครับ เดี๋ยวเราพาไปเดินดูฝั่งซอยที่2กันนะครับซอยฝั่งด้านนี้เนี่ยมี ด้านนี้ก็มีแบบ เป็นเสื้อ เนี่ยเสื้อยืดตัวละ100 บาทเท่านั้นเอง หนึ่งตัว120 2ตัวขึ้นไป100 บาทนะครับเนี่ยมีหลายสีเป็นเสื้อยืดเป็นสีนะครับ กระโปรงเนี่ยอันนี้คือเป็นแบบเสื้อผ้าที่เขาจะนำมาจำหน่ายอาจจะมีทั้งมือหนึ่งมือสองอะไรแบบนี้ครับสามารถที่จะมาเดินช้อปปิ้งได้อันนี้เป็นกางเกง ตัวละ100 บาท ด้านนี้ก็มีเสื้อด้วย ดูฝั่งด้านนี้ โอ้เสื้อสวยดี เสื้อเยอะแยะเลยนะครับก็คือเนี่ยมารื้อตรงนี้ได้เนี่ยเสื้อผ้าตรงนี้เยอะแยะเลย ฝั่งด้านนี้ก็มีด้านนี้ก็มีนี่นะครับ ด้านหน้าตรงนี้จะเป็นโซนที่เดินเข้ามานะครับอันนี้เป็น big c Extra รัชดานะครับก็จะมีแบบโซนเสื้อผ้านะครับทางเข้าก็เป็นโซนเสื้อผ้าเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเดินชมบรรยากาศด้านในนู่นเลยตรงไปด้านในนะครับ นี่ มีเสื้อผ้าชุดทำงานก็มีนะ ยุ่นครู200 บาทนะครับเนี่ยมี200 บาทฝั่งด้านนี้ก็มีเนี่ยเป็นเสื้อเชิ้ตเสื้ออะไรแบบนี้ครับ ด้านนี้ก็มีเป็น เครื่องเงิน ตอนนี้คนมุงอยู่เดี๋ยวเราพามาดูเนี่ย ฝั่งอันนี้ก็จะเป็นฝั่งเครื่องเงินนะครับ 92.5 เยอะมากเลย 92.5 มีทั้งแบบต่างหูมีสร้อยมีอะไรแบบนี้ครับอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าเนี่ยเครื่องเล่นอันนี้ เล่นไม่เป็นนะ <laughs> ต้องไปดูจาก YouTube เล่นก็จะเพราะมากเลยนะ อันนี้ก็ เป็นส่วนเครื่องเสียงรองเท้าแบบนี้นะครับ ด้านนี้ก็จะมีเป็น เสื้อผ้า อันนี้เสื้อผ้าผู้หญิง120 บาทนะครับ150 บาทก็มี ไหนดูด้านนี้ด้านนี้มีกระเป๋านะครับ เยอะแยะมากมาย กระเป๋าสะพายกระเป๋าถือของผู้หญิงนะครับเสื้อผ้าเนี่ย นี่เขาก็จะมีแบบ มาอย่างนี้เลยมารื้อได้เลยเนี่ย20 บาท100 บาท ชิ้นละ30 บาท100 บาทอะไรแบบนี้ครับแล้วแต่ว่าเรารื้อได้อันนี้เสื้อผ้า อันนี้คือเป็น new collection นะครับเสื้อผ้าใหม่นะเสื้อผ้า new collection ได้เลย ด้านนี้ก็มี คนก็เริ่มมาทยอยมี70 บาทเนี่ยแถวตรงกลาง70 บาทแถวด้านริม60 บาทนะครับ แล้วก็เป็นเสื้อผ้า อันนี้ก็คือจะเป็นโซนของกินที่เราพามาตอนแรกนะครับ เนี่ย มีเสื้อผ้ามีอะไรแบบนี้นี่เขาก็จะเริ่มอาจจะมี เริ่มทยอยนำเสื้อผ้าลงมาแล้วเพราะว่าตอนนี้คือฟ้าก็จะ ไม่มีเมฆฝนแล้วนะครับตอนนี้ฟ้าเริ่มสว่างแล้วนะเนี่ย ทุกคนตอนนี้เป็นเวลาประมาณแบบเกือบ6 โมงเย็นแล้วนะครับตอนนี้เขาก็จะเริ่มมีการนำสินค้าเข้ามาจำหน่ายแล้วก็มีเปิดไฟสว่างในเคเดี๋ยวเราก็จะพาเดินดูประมาณนี้นะครับถ้าใครสนใจเนี่ยก็คือสามารถมาได้ที่หน้าเดอะสตรีทรัชดานะครับเริ่มต้นประมาณ 16 นาฬิกาหรือว่า 4 โมงเย็นนะครับจนถึงประมาณ 2 ทุ่มถึงวันที่ 30 กันยายน 2564 นี้นะครับ นี่เลยบรรยากาศของ การ ขายสินค้าต่างๆนะครับเขาก็นำสินค้าลงมาจำหน่ายหลังจากที่ฝนหยุดแล้วนะครับ อาจจะมีฝนตกเล็กๆนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศทั้งหมดนะครับทุกคน ใครสนใจก็เดินทางด้วยรถไฟฟ้ามาก็ได้นะครับ รถไฟฟ้าก็มาลงที่สถานีศูนย์วัฒนธรรมออกประตู 4 แล้วก็เดินตรงมาผ่าน big c เอ็กซ์ต้ารัชดาแล้วก็มาถึงที่เดอะสตรีทรัชดาด้านหน้านี้ได้เลยนะครับ โอเคเจอกันในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีนะครับบ๊ายบาย